สวัสดีครับ เข้าสู่ matchweek ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ของศึกฟุตบอลริโวไทยลีกซีซั่นนี้ โดย Thai League Preview ก็มีเกล็ดข้อมูลที่น่าสนใจมาให้รับชมกันเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโปรแกรมที่จะมีคิวลงสนามในสัปดาห์นี้กันก่อนครับ โดยทัพราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์สที่เพิ่งจะปลดล็อกกับชัยชนะนัดแรกบนลีกสูงสุด ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร หลังจากก่อนหน้านี้ เก้า เกมพวกเขาเสมอไป สาม แล้วก็แพ้ไป หก นัดนะครับ ต้องมาดูว่าสุดสัปดาห์นี้ครับพวกเขาจะรับมือกับทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดที่เพิ่งจะคว้าชัยชนะได้เป็นนัดที่ สอง ของฤดูกาลนี้ครับ และดูเหมือนว่าลูกทีมของมาริโอยูรอฟสกี้เริ่มจะกลับมามีความมั่นใจมากขึ้น ขณะที่คู่บิ๊กแมตช์ในสัปดาห์นี้ครับก็คงหนีไม่พ้นคู่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะเปิดช้างอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับโดยทัพปราสาทสายฟ้าลงเล่นไปแล้ว สิบ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สาม และเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครนะครับเพราะเขามีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ขณะที่ทัพแข้งเทพครับตอนนี้เล่นไป สิบ นัดเท่ากันก็ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบสาม แต้ม ตามหลังบุรีรัมย์อยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้ครับพวกเขาเคยเจอกันในทุกรายการรวม สามสิบ ครั้ง เป็นฝั่งบุรีรัมย์ที่ชนะได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เสมอ ห้า นะครับ ขณะที่แบงคอกยูไนเต็ดชนะได้แค่ สี่ ครั้งเท่านั้น โดยการเจอกันในบ้านของทัพปราสาทสายฟ้า เป็นบุรีรัมย์นะครับที่เอาชนะได้ถึง สิบ ครั้ง และมีครั้งเดียวครับที่ทัพแข้งเทพบุกมาเอาชนะได้ก็คือต้องย้อนไปถึงปี สองพันเจ็ด เลยนะครับก็เรียกได้ว่ากว่า สิบห้า ปีที่แล้วนะครับที่พวกเขาบุกมาเอาชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ซึ่งเมื่อดูสถิติคู่นี้ครับก็ดูเหมือนว่าเจ้าถิ่นจะดูดีกว่านะครับแม้ว่าเพิ่งจะสะดุดด้วยการไปเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็พวกเขายังมีโกรันคาลซิชที่ฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับที่ตอนนี้ซัดไปแล้ว แปด ประตู แล้วก็ยิงต่อเนื่องมา ห้า เกมติดต่อกันครับ ขณะที่ฝั่งของทีมเยือนก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาความมั่นใจเลยนะครับหลังจากที่พวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทีมแกร่งอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าดาวยิงตัวเก่งอย่างเฮเบรตี้เฟอร์นันเดสที่ยิงไปแล้ว ห้า ประตูในซีซั่นนี้ไม่ยิงมาใน สาม นัดหลังสุด ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าตัวสนับสนุนในเกมรุกทั้งวันเดอร์ลุยส์หรือว่ามามุดเอดนะครับที่เพิ่งจะหายเจ็บจะมาช่วยประสานงานกันได้ดีหรือไม่และเกมรับที่เป็นจุดเด่นในซีซั่นนี้จะสามารถเอาตัวรอดจากช้างอารีนาได้หรือเปล่านะครับโดยความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับก็ต้องบอกว่าตัวหลักนี่อยู่กันครบนะครับทำให้เกมนี้คาดว่าน่าจะใส่กันอย่างดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับโดยเกมคู่นี้ครับจะลงฟาดแข่งกันในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ครับเริ่มคิกออฟเวลา หนึ่งทุ่มตรง เอส Play ถ่ายทอดสดเช่นเคยครับ ส่วนคู่อื่นๆที่น่าสนใจครับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับ ห้า ของตารางที่เพิ่งจะปลดล็อกหลังไม่ชนะมา สี่ เกมก่อนหน้านี้ ต้องบุกไปเยือนทางการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมอันดับ หก ของตารางนะครับ โดยเจ้าถิ่นคว้าชัยมา สอง เกมติดนะครับ และฟอร์มของแฮมิลตันโซเรสก็กำลังยอดเยี่ยมเลยนะครับ ยิงไป สาม ประตูใน สอง นัดหลังสุด ทำให้รวมตอนนี้แฮมิลตันโซเรสซัดไปแล้ว เจ็ด ประตูครับ เป็นรองซันโวในศึกริเวอร์ไทยลีกอยู่ณเวลานี้ ขณะที่ทัพกวางโซ้งมหาภัยนะครับ ผู้เล่นที่หายเจ็บก็เริ่มจะ comeback กลับมากันแล้วครับ ต้องมาดูกันว่าเกมในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ ผลจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ โดยเกมคู่นี้จะคิกออฟกันในเวลา สิบแปด นาฬิกาตรงครับ โดยนอกจาก S-Play จะถ่ายทอดสดเกมคู่นี้แล้วนะครับ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ก็ยังรับหน้าเสื่อถ่ายทอดสดเกมคู่นี้ด้วยเช่นกันครับ ส่วนทีมอันดับสุดท้ายของตารางอย่างหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ที่มีคิวจะไปเยือนโปลิศเทโร เอฟ ซี ทีมอันดับที่ แปด ที่ชนะมา สอง เกมติดในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ ก็เริ่มคิกออฟเวลา หนึ่งทุ่มตรง โดยคู่นี้จะเล่นกันที่สนามบุญญจินดานะครับ เมื่อซีซั่นที่แล้วก็จบลงด้วยผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แต่ซีซั่นนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์นี้แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะทีมเยือนแม้นัดที่แล้วจะได้จุดโทษ แต่ดาวยิงตัวความหวังอย่างบารอสทาเดลี่ก็มาพลาดนะครับ ก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะขาดความมั่นใจลงไปบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าแตกต่างจากบรรยากาศของ โปลิศเทโร เอฟ ซี ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าคึกคักสุดๆเลยนะครับ ขณะที่สุโขทัย เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสอง ที่หยุดสถิติไร้พ่ายไว้ที่ ห้า นัด หลังจากที่ก่อนหน้านี้ชนะ สอง เสมอ สาม ด้วยน้ำมือของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ ก็จะต้องเจอเกมหนักอย่างต่อเนื่อง เพราะพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนทัพฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สาม ของตาราง ก็ลงเล่นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ครับ เริ่มคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที แม้เจ้าถิ่นจะสะดุดมา สอง เกมติดนะครับ โดยแพ้กับ True Bangkok United ศูนย์ต่อหนึ่ง แล้วก็เสมอกับราชบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่ง แต่การเล่นในบ้านของชลบุรีก็ไม่ใช่งานง่ายครับ ที่ทัพค้างคาวไฟจะบุกมาอัดหรือว่าคว้า สาม แต้มไปได้นะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือ Thai League Preview ในสัปดาห์นี้ ขอให้ทุกท่านชมฟุตบอลกันอย่างมีความสุข แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ